สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บิวตี้บล็อกเกอร์รีวิวแป้งพิมรี่พายกลายเป็นดราม่าอีกแล้วล่ะครับหลังแม่ค้าออนไลน์คนดังอย่างพิมรี่พายทำแป้งพับออกมาจำหน่ายซึ่งไม่นานมานี้บิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดังอย่างอายตาเจ้าของเพจอายตาที่มีผู้ติดตามหนึ่งล้านก็ได้ซื้อแป้งของพิมรี่พายมาใช้และได้ทำคลิปรีวิวตามจริงซึ่งสาวอายตาก็ได้ลองทั้งหมดสามเฉดสีและรีวิวตามจริงประมาณว่าหนาทาแล้วรู้สึก matte ไม่ดูเป็นธรรมชาติเท่าไหร่เพราะเทรนด์ในปีที่ผ่านมาจะเน้นปกปิดเล็กน้อยให้ผิวดูเป็นธรรมชาติแต่อันนี้ก็เข้าใจได้ว่าอาจจะเน้นปกปิดอยู่ทนซึ่งเรื่องปกปิดทำได้ดีเลยซึ่งดราม่าก็เกิดเมื่อเพื่อนๆของพิมรี่พายมาฟ้องว่าไอตารีวิวว่าไม่ดีงานนี้พิมรี่พายจึงได้ด่ากลางไลฟ์สดเลยว่าไอไอตาอันนี้ต้องพูดชื่อเพราะว่าน้องโทรมาหารัวๆเลยว่าไอตารีวิวแป้งด่าก่อนแล้วค่อยชมเป็นธรรมดาเขาต้องด่าก่อนเพราะถ้าเขาชมมันจะดูปลอมไงใช่ปะถ้าชมเลยจะดูจ้างต้องด่าก่อนแต่ว่ามึงก็โง่เนาะมึงก็เป็นบิวตี้บล็อกเกอร์มาแต่ไหนแต่ไรมาสิบปีอีดอกก็ไม่ดังสักทีคืออย่างนี้มึงเอาพับกดกดแล้วบอกอุ้ยหนาลูกกูโซเฟียหกขวบยังทำเป็นเลยอยากได้บางใช้แปรงปัดปัดเอาอยากได้หนาเอาพับกดก็แค่นั้นเองเรื่องมันมีแค่นั้นเองแป้งกูของดีๆต้องได้ด่าสักนิดนึงจะได้มีคนดูกูไม่สนใจหรอกกูด่าหมดแหละกูไม่ได้ดูหรอกนะแต่พอเห็นเพื่อนมันไลน์มาว่ามันด่าก่อนแล้วค่อยชมกูบอกว่าเรื่องปกติของยูทูบเบอร์ต้องด่าก่อนเดี๋ยวไม่มีคนดูเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไปบอกคุณที่มีความรู้ทุกๆท่านหรือไม่มีความรู้ก็ดีให้เพื่อนใช้แป้งใช้แปรงปัดนะคะอยากได้บางอยากได้เข้มใช้พับอยากได้เข้มอีกเอาพับชุบน้ำแล้วก็กดแค่นั้นเองเท่านั้นเลยจบใครๆก็รู้งานนี้ชาวเน็ตจึงออกมาแสดงความคิดเห็นกันสนั่นเลยว่าพี่อายตาบิวตี้บล็อกเกอร์รีวิวแป้งของแฮชแท็กพิมรี่พายแล้วโดนพิมรี่ด่าเพราะพี่อายตารีวิวว่าแป้งไม่ดีหนาด่าว่าเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์มาเกือบสิบปีไม่ดังและแป้งหนาก็ด่าว่าให้ใช้แปรงซี่ฮัลโหลดังไม่ดังไม่เกี่ยวเลยเว้ยพี่อายตาเป็นคนที่รีวิวแบบจริงใจมากนะแทนที่จะรับคำติไปแก้ไขแต่ไม่เลยอีกท่านบอกว่าถ้าใครติดตามพี่อายตาจะรู้ว่าพี่เขาจริงใจกับคนดูมากอะไรไม่ดีก็บอกว่าทำไมมันไม่ดีมันไม่ได้ไม่ดีสำหรับทุกคนแต่สำหรับตัวเองเป็นแบบนี้แบบนี้นะและแป้งพิมรี่พี่อายตาก็ลองทาสองครั้งเลยแบบครั้งแรกแป้งก็ยกกองแล้วลองใหม่ขนาดนี้ยังโดนด่าอีกท่านบอกว่าประเด็นคือพิมรี่พายไม่ได้ดูคลิปอายตาด้วยซ้ำแต่เพื่อนไลน์มาบอกว่าเขาด่าแล้วค่อยชมยังมีหน้าไปด่าเขาอีกทั้งๆที่ตัวเองไม่รู้เนื้อหาในคลิปด้วยซ้ำที่ตัวเองส่งแป้งแตกละเอียดไปให้อายตาไม่เห็นพูดถึงเป็นต้นงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตไม่โอเคกับพิมรี่พายมากๆเลยล่ะครับเพราะมองว่าทำแบรนด์แป้งมาแล้วพอมีคนรีวิวว่าทานแล้วให้ความรู้สึกหนาไปดูไม่เป็นธรรมชาติก็มาด่าเขา แถมยังใช้คำเหมือนเหยียดอย่างคำว่าไม่ดัง ซึ่งหลายคนก็มองว่าอายตานั้นรีวิวค่อนข้างตรงไปตรงมาเสมอ ซึ่งในครั้งนี้ก็ไม่ได้ด่าร้ายแรงด้วย แต่ทางพิมรี่พายเองก็ยังไม่เคยฟังรีวิว และออกมาด่าอายตากลางไลฟ์เพียงเพราะเพื่อนฟ้องเข้ามาเท่านั้นท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ